อาหารบ้านฉันวันนี้นะครับ ขอเสนอข้าวผัดไข่นะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะเริ่มจากการสับกระเทียมก่อน ซึ่งกระเทียมเนี่ย ผมก็ใช้วิธีการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ จะได้สับง่ายๆ หรือบางทีอาจจะไม่ต้องสับเลยก็ได้นะครับผม ลองดูนะครับ นะการหั่นกระเทียมก็จะซอยเล็กๆอย่างนี้เลยนะครับ หั่นเป็นซี่ๆข้างในก่อนนะครับ แล้วก็ผ่ากลางอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ซอยได้เลย ต่อมาก็จะเป็นหอมใหญ่นะครับ ซึ่งหอมใหญ่เนี่ย ผมก็จะหั่นเหมือนกระเทียมเลย ก็คือจะซอยให้เป็น ชิ้นเล็กๆนะครับผม ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการปอกหอมนะฮะ ปอกให้มันแบบเอาเปลือกออกให้หมดนะ บางคนชอบเหลือเปลือกทิ้งไว้ มันหั่นยาก <laughs> เนี่ยพอได้ลูกกลมๆขาวๆอย่างนี้นะครับ ผ่าครึ่ง แล้วก็หั่นเป็นซี่ๆข้างในนะครับผม เนี่ยหั่นเป็นซี่ๆอย่างนี้นะครับ พอได้ซี่แต่อย่าให้มันขาดนะ พอได้ซี่แล้วนะครับ เราก็จะมา สไลด์ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ซอยไปเลย มันก็จะออกได้เป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนที่เห็นในรูปเลยครับ ในรูปอะไรวะ วิดีโอสิ มา ต่อไปก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ แครอท เราก็เอาแครอทเนี่ยมาปอกเปลือก หั่นเป็นแผ่นๆ หนาความหนา แล้วแต่คนชอบเลยครับ สำหรับผมอะไรวะ จะชอบหนาหน่อย แล้วก็ซอยเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับผม เพื่อให้มันหั่นง่ายขึ้นนะ มันจะได้แบบว่าไม่หนาเกินไป ไม่แน่นเนาะ แล้วก็ซอยเป็นชิ้นลูกเต๋าอย่างนี้นะครับผม นะ เห็นไหม ง่ายนิดเดียว ขอแค่คุณแบบว่าใส่ใจแล้วก็ ละเอียดละออนิดนึงนะครับ ก็จะได้เนี่ยลูกเต๋าหน้าตาสวยงามแล้ว แล้วก็หลังจากได้แครอทแล้วนะครับ เราก็จะมาซอยต้นหอม เอาไว้โรยหน้า ไว้โรยตกแต่งแล้วแต่เลยครับผม เนี่ยพอต้นหอมนะครับ เราก็จะซอยเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลย ซอยชุบๆๆไปเลยเนี่ย อย่างเงี้ย พอซอยต้นหอมนะครับ แล้วก็นี่พระเอกของเราครับผม ไข่ไก่นะครับ ผมใช้ไข่ไก่2ฟองนะ แล้วก็ส่วนที่ยากที่สุดสำหรับข้าวผัดไข่นะครับ คือความละเอียดในการอยู่บนเตานั่นเอง และผมก็มีทริคนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากให้มันติดกระทะนะครับ กระทะเย็นใส่น้ำมันลงไปนะครับผมกระทะเย็นๆเลยนะ แล้วก็เปิดไฟครับ รอจนแบบว่ากระทะควันขึ้น ใส่น้ำมันเพิ่มนะครับผม แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่แบบต่อกันเลยนะครับผมนะ พอกระเทียมลงใส่ไข่ครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณดูนะ ดูนะครับ ดูไข่ผมนะ ปึ๊บเนี่ยกวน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 ไม่มีติดกระทะนะครับผมนะ โอ้กระทะไม่มีติดกระทะนะครับ อันนี้ผมบอกเลย พอกวนไข่เสร็จนะครับ ก็ใส่ข้าวต่อ ใส่ข้าวเสร็จก็ผัดต่อเลยนะครับ ผัดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมไม่มีข้าวติดกระทะเลย จากนั้นเราก็จะเริ่มใส่นี่ครับ หอมใหญ่ที่เราหั่นเต๋าไว้นี่ครับผม แล้วก็แครอทนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมใส่เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรสัมผัสให้มันมีกรุบๆนิดนึงนะแล้วก็ผัดต่อนะครับ ผัดต่อนิดเดียวเองนะเพราะกระทะเราไฟแรงมาก ผมก็จะใส่เกลือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ต้นหอมนะครับผมใส่ลงไปตอนปรุงเลยนะครับ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ผัดขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมใครกระดกกระทะไม่เป็นทำตามเลยครับ ก็คือแค่ผัดอย่างเดียว เนี่ยแล้วแค่นี้ครับ เสร็จแล้ว ตักใส่จานครับ พร้อมเสิร์ฟ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับข้าวผัดไข่นั่นเอง เนี่ยเราก็โรยต้นหอมนิดนึง เท่านี้นะฮะเราก็ได้ข้าวผัดกลิ่นหอมๆเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนมีความกรอบนิดๆ ขอให้ทุกคน enjoy ครับ